เธอมีอะไรบ้างอือฮึ
นี่วันนี้ลูกค้ามาซื้อของนะคะสองบินนะคะแต่บอกว่าคนจ่ายคนเดียว พี่มาจากไหนคะ
โอ้โห
โอ้มาจากสิงห์บุรีนะคะ มาได้ชุดล้อของดุมนะคะ แล้วก็ล้อ X Speed ดุม X Max นะคะยางนอกพร้อมยางในเนาะนะคะ แล้วก็มีอันนี้
อ่ะมีอะไรบ้าง
อันนี้มี
ให้เดี๋ยวให้ไหนไปหยิบก็ได้
ยางรัดทางหน้าเวฟร้อยยี่ห้านะคะ ปั๊มบนเดิม
อ่า
เวฟหนึ่งตัวนะคะปลอกมือนี่ ก็อะไรหัวเกียร์นะคะหนึ่งอัน แบตเตอรี่หนึ่งลูก น้ำมันเบรกนะคะ หลอดไฟหน้า นี่อันนี้หลอดไฟหน้า
ลงแต่งนะครับ
แล้วก็โคมไฟหน้า
ครับผม
โคมไฟหน้านี้เป็นทรงคลองถมนะคะ ล้อพร้อมกำแล้วก็ท่องานโละคือไหน
ท่ออยู่นี่ ท่ออยู่ข้างหลัง นี่
ไปเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปไปดูนี่ล้อพร้อมกำอยู่นู่นครับเอาไปไปหยิบล้อพร้อมกำให้หน่อยนู่น อ่า
นี่ใช่ปะโอ้ยมีท่อด้วยหนึ่งใบใช่ไหม
ท่อเนี่ย นี่ครับน้องต่อไปสองร้อย บาทเดี๋ยวให้น้องไปใส่แว่นใช่ไหม
นี่ที่ใส่ไปในนี้นะ
อ่า
ก็อันนี้ รวมไปนะคะ เดี๋ยวใส่ไปในหลอดไฟหน้า
มี ขอพวงกุญแจอะไร เดี๋ยวหาอะไรแถมให้นะครับ อ่ะ เอ็นจีโอหน่อยวะ
อันนี้เดี๋ยวพี่ถือไปดีกว่าใช่
อืม
นี่ได้ชุดนี้ไปนะคะ ชุดนี้เท่าไหร่เธอ
พันหนึ่งเก้าร้อยแปดสิบครับ
เก้าร้อย เก้าร้อยแปดสิบนะคะเก้าร้อยแปดสิบ ล้ออาร์กอนนะคะดูมีทราย
อ่าเดี๋ยวให้เขาได้ครับ ขอติ๊กเกอร์ในในโน้นเลยติ๊กเกอร์พี่ฝ้ายอ่ะในตู้อ่ะ มา สองแผ่นเลย นี่นะครับ ติ๊กเกอร์ตัวนี้จำหน่ายนะครับ
อันนี้แถมตรงนี้เหรอ
อ่านี่แถมนี่กัน มา มาคนละบิน อ่า
มาค่ะ ใครสนใจใบละสามสิบบาทนะคะ
<laughs> อันนี้แถมไป
อันนี้แถมไป โอเคค่ะ
อ่า ไปครับหนึ่งบินนะครับไป
อันนี้
ไป
จบอ่ะ
นี่ไป เธอ
นี่ต่อน้องมาจาก
เฮ้ยน้องต่อ
ใช่ น้องมาจากสิงห์บุรีนะคะ ต่อท่อตอนแรกเท่าไหร่นะ ใบเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยน้องบอกว่ามีงบน้อยนะคะ นี่ก็ให้น้องไปสองร้อยนะคะเขากลับสิงห์บุรีใส่รุ่นเลยเนี่ย
สองร้อย
เฟสเฟสซิ่งเฟสซิ่ง
เฟสโอ้ยไปซิ่ง <laughs>
จริงๆมาหาหลายตัวนะ
จะได้ท่อไปอย่างเดียว
นะคะแต่ได้ท่อไปโอเคครับ
มา โอเคครับแถมติ๊กเกอร์ไปละ มา
นี่แล้วก็ลอง